สว่างทั่วไหม
ทั่ว
ทั่วนะ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาส่งพ่วงข้างที่จังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับย้ำจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีสามารถเลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ พ่วงข้างคันนี้ราคานะครับมาดูใกล้เลย ราคานะครับราคา 16,000 นะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งเขตจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับพ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP นะครับราคา 16,000 ย้ำนะครับราคา 16,000 เป็นพ่วงข้าง 2 in 1 นะครับ VIP 2 in 1 นะครับ บรรทุกได้ โดยสารได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังเป็นบรรทุกอยู่หมุนรอบคันเลย ยังเป็นบรรทุกอยู่นะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกเนาะ พ่วงข้างบรรทุก ก็จะมีนะครับตะกร้าเก็บของ ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับตะกร้าเก็บของด้านหลังเปิดได้ 90 องศาเลยประตูนี้นะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อ3ตัวเห็นไหมฮะตะกร้าใส่ด้านหลังจัมโบ้มากนะครับแล้วจะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้นะครับใส่สำหรับใส่ลำโพงบลูทูธกระเป๋านักเรียนได้อยู่ประมาณใบหนึ่งสองใบน่าจะได้นะครับได้อยู่ นะครับติดตั้งกับตัวเวฟ 110i นะครับ ดำแดงนะครับเข้ากับตัวพ่วงเลยลูกค้าขอเป็นพ่วงข้างดำแดงนะครับเบาะลายหลุยนี่ฮะ เบาะลายหลุย เห็นไหมฮะ หล่อๆเลยนะครับได้ตัวนี้ติดรถไป ไร้กังวลเรื่องเก้าอี้นั่งนะครับถอดมานั่งข้างนอกก็ได้นะครับเป็นเก้าอี้ได้เห็นไหมฮะ เป็นเก้าอี้นั่งสบายเดี๋ยวช่างจะประกอบเป็นตัว VIP นะครับมีแค่3ชิ้นนะครับเป็นพ่วงข้าง 2 in 1 นะอ้าวมาใส่ตัว VIP เบาะนั่ง อันนี้คือช่างจะรีวิวไปด้วยให้คุณป้าดูด้วยว่าประกอบยังไงนะครับใส่เข้าไป ใส่ไม่ยากครับผมมีตัวใส่ให้อยู่นะครับ1แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเบาะตัว L แล้ว1นะครับเบาะพิงหลังก็มีให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ป้าเบาะพิงหลังจะมีนะครับเดือนตัวนี้ ใส่เข้าไปนะป้าเนาะ
จ้ะ
ปึ๊บอย่างนี้
จุดสีป่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ได้แล้วอันนี้เบาะพิงหลัง การใช้งาน เราจะใส่เบาะพิงหลังข้างเดียวก็ได้นะครับฝั่งนี้เราจะให้โล่งก็ได้ นะครับได้แล้วนะอันนี้คือ VIP นะครับเบาะพิงข้างนะครับ เบาะพิงข้างก็เช่นกันนะครับก็จะมีปลอกให้เห็นไหมฮะ ปลอกให้ผมใส่เข้าไปเนาะ
จ้ะ
แล้วป้านะครับดูนะ
จ้ะ
ใส่ง่าย ปึ๊บเห็นไหมฮะ
อันนี้รู้ค่ะ
เป็น VIP แล้วนะครับ ลูกค้าอยาก ได้แบบนี้ถอดตรงนี้ออกเห็นไหมฮะ ได้เป็นเบาะนั่งข้างเดียวแล้ว ถอดตรงนี้ออก เห็นไหมฮะ เห็นไงป้า
อืม
ครับผมการใช้งานหลากหลายนะ
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งข้างเดียวแล้วนะครับเบาะนั่งข้างเดียวตรงกลางก็บรรทุกได้เห็นไหมกว้างขวางใช้งานได้
จ้ะ
เยอะมากคุณพี่เขาขอแบบนี้
จ้ะ
ตอนแรกเขาจะเอาเบาะเพียงข้างเดียวแล้วผมก็แนะนำว่าเพิ่มเงินอีกนิดเดียวก็จะได้ตัวนี้แล้วคุ้มค่ากว่า นะครับโอเคลูกค้าเห็นแล้วนะครับตามที่ช่างตั้มรีวิวไปนะครับว่าพ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้างโดยสารและบรรทุกนะครับไม่ใช่พ่วงข้าง ขายของด้วยนะเป็น 2 in 1 นะครับเป็น 2 in 1 นะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกและโดยสารนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนประตูตัวนี้นะครับลืมดูประตูนะประตูตัวเนี้ย คุณพี่ขอเป็นประตูทิ้งลงแบบนี้นะครับซึ่ง เพราะอะไรคุณพี่บอกว่าอยากได้พื้นที่ให้ยาวขึ้น วางของได้กว้างขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงก็จะเป็นเปิดข้างอย่างนี้ป้าพื้นที่จะได้แค่นี้
อ๋อเปิดข้าง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่แล้วครับผมถ้าเปิดแบบนี้พื้นที่จะได้เพิ่มอีก 40 เซนเห็นไหมฮะยาวขึ้น
อืม
นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าประตูทิ้งลงนะครับถ้าอีกแบบหนึ่งที่ช่างตั้มทำก็ประตูเปิดค้างออกทางนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีดาวให้นะครับด้านหลังมีผีเสื้อ3ตัวนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง มีกระจกมองหลังให้เห็นไหม กระจกมองหลังให้ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ด้านหน้าไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านหลังให้ ไฟหรี่ด้านหลังให้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคมาชัดเนาะมา เดี๋ยวจะสรุปงานแล้วนะครับเดี๋ยวช่างจะสรุปงานแล้วนะครับ มาด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวช่างขอสรุปงานแล้วนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดโอกาส พ่วงข้างสวยๆของช่างตั้มว่าจะออกแบบมาแบบไหนทำแบบไหน ต้องการใช้งานแบบไหน โทรมาคุยกับช่างตั้มเดี๋ยวจะออกแบบให้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทาง Facebook TikTok YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับเจอแน่นอนนะครับทักมาโทรมาคุยกันเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับครับผมสวัสดีครับ